ก็ต้องขอใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ ดูความพร้อมดูความเรียบร้อย เพราะตอนนี้นะฮะถือว่าห้ามลอกเลียนแบบ ถ้าใครไม่สามารถที่จะ เล่นได้ต้องใช้ความระมัดระวังใช้พละกำลัง กำลังจะออกมาแล้วนะครับมังกรกำลังจะมาแล้ว ส่วนงานสมโภชเจ้าพ่อหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ เริ่มระหว่างวันที่ สิบห้า คือวันนี้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนะฮะ สิบวันสิบคืน ที่บริเวณหลังสถานีรถไฟแล้วก็ถนนหน่วยโล ถนนหน่วยโลก็คือถนนสนิทนิคมรัฐนะฮะและถนนพระสาร นะครับ ก็แต่ละวันนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปก็จะมีการจำหน่ายอาหารมากมาย ของการเล่น สวนสนุก สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ครับ บรรดาแม่ยกก็จะมีลิเกจากโคราช ให้กับมังกรทุกตัวครับ เสียงครับเสียง เรียกเสียงพอๆกับไหมไทยเลย
อืมบาง
ตอนนี้ท่านผู้ชมขอเสียงไปแล้วก็กำลังอึ้งกำลังทึ่ง อึ้งทึ่งเสียวครับ
ดับอีกแล้วบางตัว
น้องๆทีมงานอบจสุรินทร์กำลังเก็บพงเก็บภาพอยู่นะฮะ ตื่นตาตื่นใจครับ นี่ อ้าวอ้าวอ้าวระวังไฟระวังไฟ ระวังไฟ ดับหนึ่งแล้วนะ
ดับอีกแล้ว
โอ้โหตัวนี้กำลังกำลังขึ้นเต็มที่เลย มังกรกำลังเลื้อยมังกรกำลังเลื้อยมาแล้ว ตัวไหนจะขึ้นได้สูงสุดก่อนลุ้นกันไปครับ
หน้าดับเลยอ่ะ
ความว่องไวความความสวยสดงดงามครับ อ่า ขึ้นไปเรื่อยๆยิ่งขึ้นยิ่งสูงไฟก็ยิ่งดับครับ
โอ้มาอีกแล้ว
นี่มาแล้วนะครับตัวที่ห้า เสียงชาวสุรินทร์ไม่ค่อยดังครับดังแต่เสียงมังกร
เออ
เออ โอ้
อ้าเจ็บคอแล้วอู้ อู้
โอ้สวยสดงดงามครับ
อู้ อู้
โซโล่เวียงไปมาด้วยโซโล่เวียงไปมาครับ
อู้
โซโล่เวียงไปมาครับ
อู้ โอ้ ช่วยกันดับแล้ว
โอ้โหสนุกสนานกันนะฮะ สุดยอด กล้องมือถือทุกตัวนะฮะทุกเครื่อง อนุญาตให้ถ่ายเต็มที่ครับ
อู้อย่าดับ
เอาละครับ ต่อไปนาจาแล้วฮะ เตรียมนาจาพร้อมยัง อาจารย์เอง นาจาไปแล้ว ลงไปกับนาจาหน่อยแล้ว นาจาจะไปเล่นมังกรนะห้าตัวเอาเฮ้ย เฮ้ย นาจาเฮ้ย
เป็นครั้งแรกเป็นครั้งแรกนะครับของประเทศไทยนะครับมังกรขึ้นห้าตัว
ตอนนี้ก็
พร้อมๆกันนะครับโอ้โหถือว่าเป็นความเป็นเป็นสิริมงคลมาก เป็นสิริมงคลมากนะครับสำหรับ
ตอนนี้นาจากำลังล่อลูกแก้วแล้ว
ชาวจังหวัดสุรินทร์ในปีนี้นะครับ
นาจากำลังล่อลูกแก้วแล้ว
สวยงามมากสวยงามมาก
ครับโอ้โห อ้าวนาจา เออ เออ ไอ้ผมดูจากข้างล่างผมก็เสียดิ ไอ้คนข้างล่างมันเวียงดาวเวียงดาวเนี่ยเอา ไป ไปสวยงามครับบันทึกภาพสวยสดงดงามครับ อาจารย์นี่ครับเสียงปรบมือครับเสียงปรบมือ สวยมากนะ ครับปีนี้ออกทุกตัวนะฮะปีนี้
ครั้งแรกครับของประเทศไทยนะครับ ที่มังกรมารวมตัวกันขึ้นเสาพร้อมกัน
มาดู
ห้าตัวนะครับ
ดูนาจาก็นาจาเป็นลมหรือเปล่าไม่เป็นไม่เป็น
ถือว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ประจำปีเลย
นาจาไปอีกแล้ว
นะครับ ถือว่าเป็นงานยิ่งใหญ่ประจำปีเลยนะครับ
แล้ว ไปอีกแล้ว
อ๋อนาจาเราก็เกาะหน้าดูเลยเกาะหน้าดู เกาะหน้าดู
นาจาไม่ต้องเวียงแล้วลูกแก้วกอดเสาอย่างเดียว
ข้างล่างทำอะไรกันวะข้างล่างทำอะไรกันวะ
นี่ครับ
ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่อลังการนะครับ
นาจากอดเสาอย่างเดียวครับ
นาจาผมไม่ไม่รู้เลย
สามคน
ไม่รู้สอน
เจอสามคนบังแล้ว
เสาเสาเป็นที่พึ่งเสาเป็นที่พึ่ง
เออตรงนี้ก็นาจาผม เดี๋ยวมารับรางวัลกับเลขาผมโอ้ยเลขานายก
บันทึกบันทึกภาพไปเลยครับบันทึกภาพไปเลยอันนี้เป็นเป็นครั้งแรกเลยนะ
โอ้ เป็นครั้งแรกครับรับรางวัลจากท่านประธานคณะกรรมการ นายทวีชัย นะครับให้กำลังใจลูกหลานครับ
โอ้โห ยิ่งใหญ่สมเกียรติสมศักดิ์ศรี จังหวัดสุรินทร์ครับเมืองช้างใหญ่
วัดสุรินทร์
เรามีช้างอย่างเดียวไม่พอ
สุรินทร์
สุรินทร์เหลา ตัวมือหน่อยสุรินทร์เหลา
โอ้โหความสวยสดโอ้โหสวยจริงๆนะฮะ หาดูไม่ได้เลยครับนอกจาก งานสมโภชศาลเจ้าพ่อหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เมืองสุรินทร์
โอ้โหไม่มีอะไรที่ยิ่งใหญ่เกินไปกว่านี้แล้ว
ขอบคุณคณะกรรมการ พี หกสี่หกห้า นะครับ
ไม่มีอะไรยิ่งใหญ่เกินไปกว่านี้แล้ว พวกใช้ตัวถังเซ็งลี่ห่อ
ใช้ตัวทางสันติห้า
อ่า
อ่าเขมรพูดจีน
เหล่านังอูจิ
ให้กำลังใจ ครับผมนะครับ แล้วมังกรนะมังกรลงจากเสานะครับเราจะให้มังกรทุกตัว นะ
เข้าไปหาท่านประธาน
รับรางวัลจากท่านประธานทุกตัวเลยอ่า
อ่า
โอ้สวยมากครับปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องครับครั้งแรกที่ผมได้เห็นมังกร ห้าตัวนะฮะปีนเสา อ่า
และโชคดีมากที่การไฟฟ้าไม่มาตัดไฟ
ดีที่สุดครับ
อ่ามั่งมีสีสุขเฮงเฮงรวยรวยพวกใช้ตัวทางนะครับ
ว่าตัดเลย โอ้เฮงเฮงรวยๆ
เซ็งลีห่อนะครับ
ก็ท่านจะไปดูมังกรสิบสองตัวต้องไปดูที่มูลนิธิจิ๊บเต่งเซ็งตึงสุรินทร์ครับ
ยังอยู่ยังอยู่ยังไม่ไปไหนนะครับ
ยังอยู่นะยังอยู่ครับ
อยู่ครบทุกตัวนะครับ
โดยคณะกรรมการ
คุณ
สมัยที่สามสิบสอง
โอ้โห
คุณสุรศักดิ์ร่วมพัฒนาครับประธานมูลนิธิจิ๊บเต่งเซ็งตึง
อันนี้คือเจ้าของร้านทอง
อันนี้อ่านว่าไง มั่งมีสีสุข
มั่งมีสีสุขโอ้โห
อ่า
เฮงเฮงรวยรวยเซ็งลีเซ็งลีห่อ
มาแห้งๆมั่งมีสีสุข
พวกใช้ตัวถังนะครับ
ใช่
นะ
มั่งมีสีสุขนะครับ มังกรสักครู่นะครับ
อ่าตอนนี้ก็กำลัง กำลังลงจากเสาอ่ะอันนั้นก็มาอีกอะไรร่ำรวยนะครับ ร่ำรวยเงินทอง
ร่ำรวย ร่ำรวยเงินทองลูกหลานพ่อทองดี
ร่ำรวยเงินทองนะครับ อ่า
สุขภาพแข็งแรงเด้อพี่น้อง ครับเดี๋ยวเราจะประกาศผลด้วยนะฮะ กรรมการขอผลด้วยฮะขอผลด้วย
ครับอ่าขอผลหน่อยขอผลหน่อยนะครับขอผลหน่อย
คณะกรรมการเอาผลมาแล้ว นะครับ
อ๋อ อ๋อ เออเดี๋ยวจบจากมังกรนี่จะเป็นการสิงโตเล่นสิงโตไต่เสาไหมก็บอกนะครับก็ ติดตามชมนะครับยังไม่จบนะครับ
ยังไม่จบยังไม่จบ
แล้วจะมีการแสดงสิงโตปักกิ่งนะครับแล้วก็แสดงเองกอนะครับเองกอพระบูนะครับ ยังไม่จบนะครับยังมีต่ออีกประมาณสองชั่วโมงยาวๆนะครับ อ่ะอย่าเพิ่งไปไหนกันนะอย่าเพิ่งไปไหนเดี๋ยวชมการแสดงที่ตื่นเต้นหวาดเสียวและโลดโผนนะครับ หลังจากเดี๋ยวมังกรลงเสาแล้วนะครับก็คืนนี้ก็บอกแล้วไงว่าตีสาม จริงๆน่าจะเสียบ
ท่านอย่า ท่านอย่าเพิ่งกลับนะฮะอย่าเพิ่งกลับยังไม่ได้ดูสิงโตเลย
อ่ายังไม่จบยังไม่จบคืนนี้เรายาว
ยาว
จัดเต็มคณะกรรมการชุดนี้เขาบอกว่าจัดเต็ม
ตอนนี้ มังกรกำลังเข้าแถวที่จะรับรางวัลนะฮะ
ครับ
อ่า
ทีมของแตงสีตัวที่เท่าไหร่เมื่อเช้าที่ทักอ่ะ เจอที่รถไฟตัวที่สาม
ยังไม่จบนะยังไม่จบจะมีการแสดงที่เป็นแบบว่า
อ๋อ
เป็นไคลแม็กซ์ อีกอย่างหนึ่งนะครับเป็นการเดี๋ยวจะมีการเชิดสิงโต ขึ้นไม้กระบอก แล้วก็จะมีเอ็งกอด้วยเอ็งกอด้วยนะครับ อ่าตอนนี้คณะมังกรก็มังกรก็ทำการ คารวะคารวะ ท่านประธานพิธีนะครับ เฮงเฮงรวยรวยนะครับท่านประธานพิธี หัวใช้ตัวทาง อูอูตังตังนะครับเต็งลี่ห่อ
อ่างเปาตัวตัวกายอ้าวต่อให้นิดนึง
ขณะนี้ให้ทุกคณะได้เข้ารับ รางวัลจากท่านประธานก่อนครับทุกคณะท่านให้ทุกคณะ
อ่าท่านประธานอย่าลืมทางนี้ด้วยนะอ่างเปาอ่ะ
ท่านเลขาปุ้ย